โดยเบื้องต้นโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะติดตั้ง Active Balance เข้าไปไหม หรือเราจะติดตั้งแค่ BMS นะครับ ก็มีหลักการง่ายๆดังนี้นะครับ หากเรามี เจ้าตัว ดิจิตอล มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งไปที่ย่านวัดแรงดัน ไฟตรงนะครับ มันจะมีลักษณะก็คือ เป็นตัว V แล้วก็มีขีดเส้นตรงหรือเส้นปะนะครับ ตัวนี้เอาไว้วัดแรงดันไฟตรง ซึ่งแบตเตอรี่เป็นแรงดันไฟตรงนะครับ เราก็วัดเลย ตัวนี้ได้ 3.4 โวลต์นะครับ เซลล์ที่ 2 ได้ 3.4 โวลต์นะครับ เซลล์ที่ 3 ได้ 3.41 โวลต์นะครับ เซลล์ที่ 4 ได้ 3.41 โวลต์ ถ้าเราวัดแล้วเราได้ในลักษณะแบบนี้นะครับนะก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้ Active Balance เข้ามาช่วย เพราะ Active Balance เนี่ย จะทำหน้าที่ในส่วนของการเกลี่ยแรงดันนะครับนะตัวนี้เป็นระบบ 4S นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 เซลล์ในการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต อันนี้คือหัวใจหลักของการใช้งานนะครับ ในที่นี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมติดตั้ง Active Balance เข้ากับแพ็คนี้นะครับ เนื่องจากว่าในกระบวนการในการใช้งานผมเนี่ย ผมดึงกระแสที่ 20 ถึง 30 แอมป์ในแพ็คนี้นะครับ แบตเตอรี่ค่าความจุ 15 แอมป์ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการดึงกระแสที่สูงนะจะทำให้มีความ เปลี่ยนแปลงในระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์สูงนะครับนะเนื่องจากไม่ใช้แล้ว BMS ตัดบ่อย ผมก็ติดตั้ง Active Balance เข้าไปจึงได้แรงดันประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับ